ได้หมดเลย นี่คืออย่างบางคนนะคะเอาไปอ่ะเขาก็จะไปซื้อตัวโบน่ารักน่ารักเนาะมาปิดตรงตรงเนี้ยค่ะ ก็คือใส่ให้มันเป็นแบบว่าดูดูมีเขาเรียกอะไรนะ ดูสวยขึ้นอ่ะ ดูหรูหราขึ้นอะไรเงี้ยแต่จริง ๆ คือไม่ต้องมัด มัดอะไรทับก็ได้ คือใช้แค่ตัวหางม้าที่เราหนีบลงไปเนี่ยก็สวยแล้ว ดูหรูแล้ว พี่ลองแบบสะบัดสะบัดดูสิคะ คือสะบัดหัวได้ปกติเลยไม่มีหลุดหนักไหม ไม่หนักก็คือจะพอดีพอดีนะคะ สวยนะคะ ใครอยากได้ก็แวะมานะคะ ที่ร้าน Pople Wig เนาะอยู่ห้างเยสบางพลีนะคะ ลูกค้าขายอยู่ติดเส้นเทพารักษ์กม ยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ รุ่นนี้ปกติเราขายอยู่ ห้าเก้าเก้า แต่ว่าจัดโปรให้กับลูกค้าแฟนเพจเราขายเพียง สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นเอง คือสวยแล้วก็ใช้ทนด้วยหนีบง่ายๆทับไปกับผมของเราเลย คือจะหนีบสูงหนีบต่ำได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เรา ขึ้นอยู่กับเราใช้เลยนี่พี่ป๊อปเปิลก็ถือโอกาสรีวิวเลยกันละกันนะคะ ลูกค้ามาที่หน้าร้าน เพราะว่าเราก็ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับแฟนเพจได้ชมกันทั้งใน